Checklist พื้นฐานพหุนามถ้าน้องแม่นจริงต้องทำถูกทุกข้อนะครับ ไปดูกันซิทุกคนครับ ข้อแรกทุกคนจ๋า x กำลังสองบวก สอง x กำลังสองบวก สาม x กำลังสองทุกคนครับ ถ้าเป็นแบบนี้สังเกตว่ามันมีสปีชีส์เดียวกันคือ x กำลังสองใช่ไหม แต่ก่อนอื่นก่อนที่พี่จะเฉลย อยากให้พวกเราลอง stop คลิปลองทำเอง โอเคไหมครับ แล้วเช็คกับพี่ว่าถูกหรือเปล่านะครับ เพื่อเป็นการเช็คตัวเองเนาะอ่ะมาดูกัน ทุกคนครับสังเกตเหมือนกันเลยก็เหมือนกับว่ามีตรงนี้ หนึ่ง ตัวตรงนี้ สอง ตัวตรงนี้ สาม ตัวบวกกันใช่ไหมครับ เราเอาก็เอาตัวเลขบวกกันเลยตรงนี้ไม่มีคือเลขอะไรคือเลขหนึ่ง หนึ่ง ตัวบวก สอง ตัวเป็น สาม ตัวแล้วบวกอีก สาม ตัวเป็น หก ตัว งั้นข้อนี้ตอบ หก x กำลังสองจบนะครับ ข้อต่อไปทุกคนครับถ้ามันคูณกันแบบนี้step แรกทำไงครับ ให้ลองดูที่ตัวเลขก่อน ตัวเลข สอง คูณกับหนึ่งถูกไหมครับ ถ้ามันไม่มีเลขเขียนคือเลขหนึ่งถูกไหมครับสองคูณหนึ่งได้สอง สองคูณสามจะกลายเป็นหกใช่ไหม ต่อไปเราก็จับตัวแปรคูณกันครับ แต่มันคูณกันแบบเลขยกกำลังฐานเหมือนกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกัน แสดงว่ามันก็จะกลายเป็น x กำลังหนึ่งใช่ไหมครับ บวกสองแล้วบวกสามคำตอบสุดท้าย หก x หนึ่งบวกสองบวกสามก็ หก x กำลังหกจบใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าหารกันบ้างครับ หารกันสิ่งที่พี่อยากจะให้น้องแปลความหมายคือมันสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ มันคือ สิบสี่ x กำลังห้าส่วนด้วย เจ็ด x กำลังสามหรือใครจะสามารถจับเลขหารกันเลยก็ไม่ผิดนะครับ อย่างอันนี้ เจ็ด หาร สิบสี่ คือ เจ็ด กัดตัดกับ สิบสี่ ใช่ไหมครับ ก็จะเหลือ สอง ต่อไปทุกท่านครับ ตรงตัวแปรเนี่ยนะครับ เลขชี้กำลังจับมาลบกันใช่ไหมก็จะกลายเป็น x กำลังห้าลบสามก็จะตอบ สอง x กำลังสองเสร็จนะครับ ทีนี้ไปเจอข้อนี้ทุกท่านครับกำลังซ้อนกันแบบนี้สมบัติเลขยกกำลังก็คือ ถ้าเป็นวงเล็บวงเล็บเล็บปิดแบบนี้ครับ เราสามารถจับเลขชี้กำลังตรงนี้มาคูณกันหมดได้เลยสองคูณสามเป็นหก หก สี่ ยี่สิบสี่ งั้นตอบ x กำลังยี่สิบสี่ โอเคไหมอ่ะ ข้อต่อมา ถ้าเป็นแบบนี้นะทุกคนครับ ถ้าเป็นแบบนี้น้องระวังให้ดีนะครับ น้องต้องคิดเลขตรงนี้ก่อน น้องต้องคิดสองกำลังสองก่อน สองกำลังสองได้สี่ จึงตอบว่าอะไรครับ x กำลังสี่ จบ โอเคไหมครับ ความหมายนะ ตรงนี้ไม่ใช่เอาสองคูณสองอย่างเดียวนะครับ มันคือยกกำลังสองนะ ถ้าสมมติพี่เปลี่ยนเลขอะ ถ้าสมมติพี่เปลี่ยนเลขเป็น x กำลังสองกำลังสามแบบนี้น้องต้องตอบเท่าไหร่ครับ ไม่ใช่ตอบหกนะ ต้องตอบอะไร x กำลังแปด โอเคไหมครับ เพราะสองยกกำลังสามต้องได้แปดนะครับ ทีนี้ต่อไปเจอแบบนี้ทุกคนครับ มันหารกัน ถ้าเป็นเศษส่วนคือหารกัน น้องสามารถตัดทั้งสองตัวได้ แต่จริงๆความหมายจริงๆแล้วเนี่ย มันก็คือ สาม x กำลังสองส่วน x กำลังสองลบ x กำลังห้าส่วนด้วย x กำลังสองครับน้องพี่น้องค่อยๆตัดครับ x กำลังสองตัด x กำลังสองทิ้งเหลือสามและตรงนี้นะครับตัดกันทิ้งคือการที่เราจับเลขชี้กำลังมาลบกันใช่ไหมครับห้าลบสองก็จะกลายเป็นกำลังสามจบแล้วนะครับ ทีนี้อันนี้ล่ะถ้าเป็นนี้น้องต้องคูณแจกทีละตัวปึ๊กปึ๊ก สาม x คูณ x ก่อนก็จะกลายเป็น สาม x กำลังสอง แล้วก็ สาม x คูณกับ สอง x กำลังสองครับสามคูณสองก่อนได้เท่าไหร่ครับ ปูดได้หกนะครับ x เดียวเจอ x กำลังสองตรงนี้จะได้ x กำลังสามนะครับ ทีนี้เพื่อเช็คว่าเราเนี่ยแม่นจริงหรือเปล่าอยากจะให้พวกเราเนี่ยตอบข้อนี้สิพิมพ์ในคอมเมนต์สิครับว่าได้เท่าไหร่ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ